คุณจะไม่มีวันเห็นเห็ดงอกออกมาจากสิ่งมีชีวิตตัวเป็นๆไม่ว่าจะในกรณีไหนก็ตามนี่คือสิ่งที่นักวิจัยบอกแต่เมื่อไม่นานมานี้มีนักวิจัยได้พบเข้ากับกบตัวเล็กๆในป่าทางตะวันตกของอินเดียสิ่งที่ทำให้พวกเขางุนงงคือกบตัวที่ว่านี้มีเห็ดงอกออกมาจากผิวหนังโดยตรงมันถือเป็นตัวอย่างแรกของสิ่งที่ไม่เคยพบเห็นมาก่อนและนี่คือเรื่องราวของเห็ดที่งอกออกมาจากตัวกบถ้าดูแล้วชอบก็อย่าลืมกดติดตามกดกระดิ่งหรือหากต้องการสมัครสมาชิกก็ทำได้เช่นกันนะครับ เห็ดลึกลับที่เติบโตบนเนื้อเยื่อของสิ่งที่มีชีวิตอยู่เรื่องราวเริ่มต้นเมื่อกลุ่มของนักวิจัยกำลังออกสำรวจธรรมชาติในป่าของอินเดียภารกิจของพวกเขานั้นธรรมดานั่นคือสำรวจความหลากหลายทางชีวภาพของสัตว์ครึ่งบกครึ่งน้ำและสัตว์เลื้อยคลานอย่างไรก็ตามการสำรวจที่สุดแสนจะธรรมดานี้ได้กลายเป็นการค้นพบที่ทำลายทฤษฎีของเส้นแบ่งระหว่างพืชและสัตว์ไปกบตัวเล็กๆมีเห็ดงอกออกมาจากผิวหนังกบตัวที่ว่าคือกบหลังทองซึ่งถือเป็นกบประจำถิ่นในป่าแห่งนี้นักวิจัยได้ถ่ายภาพของเห็ดที่มีขนาดเล็กซึ่งติดอยู่ด้านข้างของตัวกบเป็นที่รู้กันว่าเห็ดก็คือเชื้อราอย่างหนึ่งเช่นเดียวกับแบคทีเรียคุณสามารถพบเชื้อราจำนวนนับไม่ถ้วนอาศัยอยู่ในสิ่งมีชีวิตตัวอย่างจากการศึกษาเมื่อปีพ.ศ. สองห้าห้าสาม พบเชื้อราประมาณ เก้าถึงยี่สิบสาม สายพันธุ์ในช่องปากของคนคนหนึ่งเชื้อรายังพบได้บนผิวหนังของมนุษย์อย่างไรก็ตามคุณจะไม่มีวันเห็นเห็ดบนตัวของสิ่งที่ยังมีชีวิตอยู่เห็ดจะเกิดขึ้นได้ก็ต่อเมื่อเส้นใยจากเชื้อราหรือไมซีเลียมซึ่งมีโครงสร้างคล้ายรากของพืชดูดซับอาหารได้เพียงพอซึ่งโดยปกติแล้วบนผิวหนังจะมีสารอาหารน้อยมากเห็ดจึงไม่สามารถเติบโตได้กบตัวนี้จึงเป็นตัวอย่างแรกน่าเสียดายที่การศึกษานี้นักวิจัยไม่สามารถเก็บเอากบตัวที่ว่านี้กลับมาได้พวกเขาจึงไม่มีกบหรือเห็ดเพื่อนำมาศึกษาเพิ่มเติมด้วยเหตุนี้ลักษณะที่แท้จริงของการเติบโตของเชื้อรายังคงเป็นการคาดเดาพวกเขาสงสัยว่าไมซีเลียมสามารถทะลุผิวหนังของสัตว์ครึ่งบกครึ่งน้ำได้หรือไม่หรือนี่เป็นเพียงการเติบโตแบบผิวเผินคำตอบที่ยังไม่ชัดเจนจากภาพที่แสดงในวารสารวิทยาศาสตร์แสดงเห็นว่าเห็ดที่เติบโตบนผิวหนังของกบคือเห็ดในสกุลไมซินาซึ่งเป็นเห็ดที่มักจะเติบโตบนไม้ที่เน่าเปื่อยการที่มันมาเติบโตบนสัตว์ครึ่งบกครึ่งน้ำที่ยังมีชีวิตอยู่จึงทำให้เกิดปริศนาที่สร้างความงุนงงมากยิ่งขึ้นมันงอกออกมาได้อย่างไรเป็นอันตรายต่อกบหรือเป็นพิษหรือไม่ในตอนนี้ผลกระทบต่อสุขภาพกบยังไม่เป็นที่แน่ชัดและแม้จะเป็นตัวอย่างเดียวที่พบแต่คุณต้องไม่ลืมว่าในตอนนี้เราพบเชื้อราชนิดหนึ่งที่นำไปสู่การสูญพันธุ์ของสัตว์ครึ่งบกครึ่งน้ำหลายร้อยสายพันธุ์และยังต้องสูญเสียจำนวนประชากรสัตว์ครึ่งบกครึ่งน้ำทั่วโลกไปถึง เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ การพบเห็นเห็ดบนตัวของสิ่งมีชีวิตจึงอาจเป็นจุดเริ่มต้นของอะไรบางอย่างก็เป็นได้ เอาล่ะก็จบแล้วนะครับสำหรับเรื่องตัวอย่างแรกของโลกเห็ดงอกออกมาจากสิ่งที่มีชีวิตอยู่สุดท้ายก็หวังว่าข้อมูลส่วนนี้จะมีประโยชน์กับทุกคนไม่มากก็น้อยถ้าดูแล้วชอบก็อย่าลืมกดติดตามกดกระดิ่งคอมเมนต์เป็นกำลังใจหรือจะสนับสนุนค่าขนมผ่านช่องทางขอบคุณให้กับช่องสิงศาลาสาดก็ได้นะครับสำหรับตอนนี้ก็ขอลาก่อนบ๊ายบาย